เราได้เนื้อที่อร่อย อันที่ 2 เราได้ไข่ครับ อันที่ 3สำหรับผมเองผมมองว่าไก่เบรสมีความสวยงามในตัวมากครับ เราได้ทั้งไข่ทั้งเนื้อและสวยงามนั่นเองครับ จากจำนวนไข่นะครับนั่นหมายความว่าหากเรานำไปเปรียบเทียบกับไก่ไข่ ก็จะมีค่าเฉลี่ย พอๆกับไก่ไข่สายพันธุ์แท้ และมีค่าเฉลี่ยมากกว่าไก่ไข่สายพันธุ์แท้บางสายพันธุ์เสียด้วยซ้ำครับสำหรับไก่เบสครับ คือเราไม่จำเป็นต้องเอาไปเทียบกับไก่เนื้อชนิดอื่นเลยนะครับ เพราะว่าไก่เนื้อส่วนใหญ่จะมีค่าเฉลี่ยไข่ที่น้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่โดยทั่วไปไก่เนื้อก็จะมีค่าเฉลี่ยต่ำกว่า 100 นะครับ บางสายพันธุ์ที่มีเนื้อเยอะขึ้นมาหน่อยก็จะได้อยู่ประมาณ 150 ใบต่อปีก็ถือว่าเก่งแล้วครับ ไก่เนื้อที่มีไข่มากกว่า 150 ใบก็มีอยู่ไม่กี่พันครับ นั่นหมายความว่าจำนวนไข่บ่งบอกถึงจำนวนการผลิต ว่าเราจะผลิตต่อปีได้มากน้อยแค่ไหนด้วยครับจำนวนไข่เยอะ นั่นหมายความว่าเราก็สามารถผลิตจำนวนลูกไก่ออกมาได้เยอะ ผลิตไข่หรือเนื้อเพื่อบริโภคต่อปีได้เยอะครับ ในจำนวนอาหารที่เราให้ไก่แต่ละสายพันธุ์เท่า ๆกันแต่ผลลัพธ์ที่ออกมาแตกต่างกันครับ ซึ่งไก่เบรสเหมาะสำหรับฟาร์มขนาดเล็กเป็นอย่างมากครับ หรือว่าเกษตรกรรายย่อยรายเล็กๆกันนะครับ